คำอธิษฐานก่อนนอน ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงอยู่กับลูก ทรงอวยพรลูก ถ้ามีสิ่งใดที่ลูกทำผิดพลาดไปในวันนี้ ลูกรู้ว่าพระโลหิตของพระเยซูได้ชำระลูกให้บริสุทธิ์สะอาดแล้ว ลูกจึงเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ และมีสิ่งที่ลูกทำถูกต้องอยู่แล้ว ขอพระองค์เพิ่มกำลังให้กับลูก เพื่อลูกจะได้ทำดียิ่งขึ้น และจะถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าช่วยรักษาใจของลูกที่จะไม่แย่งเกียรติของพระองค์ ขอให้ลูกหยั่งลึกในความรักของพระองค์ เพื่อลูกจะได้รับความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ ที่จะมีจิตสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตลูกเสมอ เพื่อลูกจะได้มีวิญญาณแห่งการถ่อมใจ และการเชื่อฟังเหมือนพระเยซูเสมอตลอดไป คืนนี้ลูกขอบคุณที่ลูกจะนอนหลับสบาย ได้พักผ่อนอยู่ในพระทรวงของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน